สวัสดีครับผม มื้อนี้พาออกหมายใส่เบ็ดครับผม นี่ครับ เบ็ดอยู่ที่ 30 คันครับมื้อนี้ มื้อนี้มาคนเดียวครับผม มาหาใส่ยามเว็นแล้วครับ เหยื่อเขียดเหลือครับผม เอาไว้โดนสิตายหมดครับ ยามคืนบ่ว่างจักเทื่อเลยครับผม คางาน มาลองเบิ่งครับ ว่ายามเว็นสิกินดีบ่ครับผม อาจสิมีปลาตัวใหญ่หรือฮานาฮอนด้า <laughs> บ่ฮู้คือกันครับผม ถ้ามาลุ้นกันครับ ว่าสิมาหรือบ่มาเนาะ ยามเว็นกำลังมาลองครับผม หาเสียบเหยื่อเลยครับผม ขั้นสุดท้ายแล้วครับผม ย่างใส่มาเสียงปลาสวบดีอยู่ครับ น้ำกำลังดันขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งครับผม เสียงปลาสวบดีอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าปลามันสิกินคือสวบบ่ครับผม ใส่ยามเว็นนำ กำลังเคยใส่ กำลังเคยใส่ยามเว็นครั้งแรกครับผม แต่ที่ย่างมาเสียงปลาสวบ สวบดี สวบสุกด้าสุกหม่องเลยครับผม น้ำกำลังดันขึ้นมาใหม่ครับผม รอบก่อนที่มาใส่ยามคืน น้ำอยู่ประมาณครึ่งคันแทครับ ตอนนี้เต็มคันแทแล้วครับผม มาลุ้นเบิ่งครับผม ว่าน้ำใหม่ปลาสิกินดีบ่ครับผม เดี๋ยวพาย่างเบิ่งกลับครับผม ว่าสิได้แต้มจักแต้มบ่ครับผม ไป ตรงนี้เป็นทางขาดครับผม น้ำมาเต็มแล้ว อาการแล้วครับผม มีอาการแล้ว เอาแล้ว ตอนกลางวันเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว ใส่ อู้ หลุด โอ้โห โอ้ กินบ่ถืกเหยื่อเลยครับผม นั่นนั่นนั่น ปลาเคลื่อนอยู่นะครับผม เดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวมันมากินใหม่ครับผม เหยื่อหายครับผม หลังนี้ ฮึบ หนักหนัก หนักหนัก อยู่ไหม โอ้ หลุด โอ้ มีสิทธิ์ครับผม ยามเว็น เออ ธรรมดาที่ไหนนี่ หลุดปากไปสองแต้มแล้วครับผม โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ปลาตัวน้อยบ่ แต่เสียงปลาตี ตีคืออยู่ครับผม แต่คันแรกที่ว่าดึงจมดึงแฮงอยู่ครับผม ทั้งดึงทั้งพัน น่าสิยังบ่ทันกินดีครับผม กินถืกแต่หน่วยเบ็ด น่าสิหิมๆ ปากก็เลยขาด เอาใหม่นะลูก เอาใหม่ มา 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 บ่ต้องแหวกเขาครับผม หม่องใดโล่งๆ หย่อนลงไปเลยครับ ถ้ามันกระโดดเกาะต้นเขา เดี๋ยวมันกระโดดลงเองครับผม ถ้าปลาเห็น ถ้ามันบ่โดดลง ปลาเห็น ปลาก็สิโดดสวบเองครับผม บ่ต้องไปแหวกครับ ปล่อยธรรมชาติเลยครับผม ไปลุ้นต่อครับผม รอบแรกยังแห้วครับผม <laughs> พักประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนครับ ก็จั่งไปยามครับผม ตอนนี้กินแห้วไปก่อนนะฮะ พักผ่อนก่อนครับผม ข้าวเช้าก็ยังบ่ทันได้กินครับ ว่าสิมาหาปิ้งปงปิ้งปลานี่แหละ ยังไม่เจอสักตัวเลยนะฮะ พักก่อนครับผม จักแป๊บหนึ่ง โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน หายามเบ็ดก่อนครับผม มาลุ้นเบิ่งครับว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผม รอบแรก <laughs> พอได้ปลาปิ้งกินข้าวบ่ครับผม หิวข้าวแล้ว <laughs> โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน มาลุ้นเบิ่งครับว่าสิหมานหรือบ่หมาน ทีแรกใส่เบ็ดยามเว็น คันแรก <laughs> คันแรกยังสบายอยู่เลยนะฮะ เขียดยังลอยอยู่คือเก่าครับผม คันที่สองก็คือเก่าครับ ครับ ไปลุ้นกันครับผม ว่าจะหมานให้สักตัวบ้างไหม ตัวนี้ตีกินครับผม ปลาแล่นออกเมื่อกี้ครับ ใส่เหยื่อไว้ครับผม น้ำคลองนี่ก็ยังคือเก่าครับผม น้ำคลองนี่บ่มีอาการเลยครับผม แต่น้ำนาพอมีอาการอยู่ครับ น้ำนาเขา น้ำคลองเงียบกริบเลยนะฮะ ทั้งที่ โอ้ ตีกินไปแต่เหยื่อครับผม ยังกลับมาเปลี่ยนครับ เคิ่งแล้วครับผม โอ้ อันนี้ก็ถืกตีกินครับผม โอ้ โอ้ น่าสิโตน้อยแล้วครับ ใส่เหยื่อไว้ไหมครับผม ยังอยู่คือเก่าครับผม เหยื่อยังสบายดีเลยนะฮะ ปลาบ่เอาเลย เฮ้ เฮ้ หลังนี้ หลังนี้เหยื่อก็ยังเหลือคือเก่าครับผม อู้ มด มดกัดนะฮะ มันต้องมีจักแต้มแน่ละครับผม แหม มันจะเงียบอะไรขนาดนั้น อันนี้ก็ยังอยู่คือเก่าครับผม ตอนเสียบนี่ ปลาตีดีครับผม ตอนเสียบนี่ปลาตีปัวปะปัวปะปัวปะ ยามเช้า <laughs> ตอนนี้ก็ 4 โมงแล้วครับผม เงียบกริบเลยนะฮะ สิมีจักแต้มอันนี้บ่พี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ยังคือเก่าครับผม น้ำคลองก็ตีดีอยู่ครับผม ตอนเสียบนี่ตีดีขนาด เสียบแล้วทำไมมันมิดอย่างนี้ โอ้ สะพานรักกาฬสินธุ์ เอ้ย โอ้ย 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 ไปลุ้นกันต่อครับผม ว่าสิหมานให้จักโตแน่บ่นี่ น้ำขึ้นใหม่บ่เป็นตาผาดครับผม น้ำมันดันขึ้น ปลาใหม่มันดันขึ้น น้ำขึ้นมากินเหยื่อครับผม รอบที่แล้วน้ำบ่ขึ้นขนาดนี้ครับผม รอบนี้ขึ้นหลาย จะมีให้สักตัวบ้างไหม ฮะ แนมไปเห็นแต่เบ็ดลอยองลงเองเล้งเลย หลังนี้เหยื่อยังดีอยู่ครับผม ตอนเสียบนี่เห็นปลาตีข้างๆ เลยครับผม ตอนเสียบ เสียบแล้วทำไมมันถึงหายมิด ฮะ หลังสุดท้ายแล้วครับผม มิด โอ้ ถ้ามาลุ้นกันอีกรอบครับผม โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ย่างคายเหยื่อตัวตายก่อนครับ โอ้ ฮ้อนบักอย่างแฮงเลยครับผม โอ้ บ่หมานครับ บ่หมาน เสียงปลาตีอยู่ครับ แต่บ่กินครับผม ปลาบ่เอาเลย เออ หิวข้าวแล้วครับ <laughs> นี่ครับผม ดีติดขนมมานำ โอ้ กินแทนข้าวก่อนครับ <laughs> บ่มีปลาสิพอได้ปิ้งได้ย่างเลยครับผม <laughs> กะว่าสิมาปิ้งปลากินข้าวอย่างดีครับผม <laughs> ไม่ไหวเลยนะฮะ ถ้ามาลุ้นเบิ่งอีกครับผม ว่าสิหมานหรือบ่หมาน ลองท้องก่อนครับ มาครับพี่น้อง กินนำกันนี่แหละครับ แซ่บคือเก่า เออ ตายาย กินนำลูกนำหลาน ให้มันหมานแหน่จักโตสองโต โอ้ พอได้กลับบ้าน ขนมแซ่บๆ โอ้ นี่ กินนำกัน โอ้ ทีมงานบ่อยู่ครับ ทีมงานพี่ชายกับทีมงานนกเจ้าเฮ็ดงานครับผม ตาฤาษีกับพรานติ๊กกะว่าสิไปใส่อยู่ทางอำเภอประโคนชัยครับผม สิไปยามคืนไปแลงนี่ครับผม <laughs> ผมติดงานยามคืนครับ บ่ได้ไปนำ ถ้าไปไกลๆ ไปบ่ได้ครับผม ไปได้แต่ระยะประมาณ 4-5 กิโลเมตรนี่ไปได้อยู่ครับผม เวลากลับมาเฮ็ดงานก็กลับมาง่าย เวลามากู้ก็มากู้ง่ายครับผม บ่ไกลแฮง ไปไกลๆ ก็บ่ได้ครับผม <laughs> จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้ช่องอนากะดะนำครับผม จั่งใดก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำครับผม เพื่อเป็นการแจ้งเตือน โอ้ เมื่อยหลาย กินก่อน แซ่บอยู่ครับผม สุดยอดเลย โอ้ หิวข้าวยังแฮง ฝนตกแล้วครับผม สบายใจเลยนะฮะ ฟ้ามืดตึ๊บเลยครับ โอ้ ได้บรรยากาศว่าสินอน <laughs> ปูสาดอย่างดีครับผม กางเต็นท์บ่ได้กางใหญ่เต็มที่ครับผม กางน้อยๆ จะได้นอนไหมเนี่ย หายามเบ็ดอีกรอบครับผม ลุ้นเบิ่งครับ ว่ารอบนี้สิหมานบ่ครับผม รอบที่แล้วแห้วนะฮะ <laughs> เพิ่มพลังขนมแล้วครับผม รอบนี้จะมีอะไรบ้างไหม อายะ หมดเหยื่อ ว่าได้ยินเสียงตุบตับตุบตับ โอ้ พอแต่ได้ยินเสียงตีตุบตับตุบตับ นี่ครับผม โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ใส่เหยื่อไว้ก่อนครับ ฝนเซาตกแล้วครับผม เริ่มได้ยินเสียงปลาตีกินเหยื่ออีกรอบแล้วครับ เหยื่อยังอยู่คือเก่าครับผม มันจะมีให้สักตัวบ้างไหม โอ้โห อันนี้เหยื่อบักใหญ่เลย <laughs> มีแต่ใส่โลพุ้นแล้วกินไรรุ่นนี้ ธรรมดาที่ไหน ลุ้นกันอีกครับผม จะมาให้สักตัวบ้างไหม อันนี้ก็ยังเหลือคือเก่า สองสามหลังแล้วครับผม เหยื่อหมดสองสามคันแล้ว ผม นี่มีอาการครับผม ครับผม มีอาการ มีอาการอยู่ไหม อู้ หลุด อู้ นี่ครับผม ตีฮอดนี่ อู้ พอแต่ตอนพักได้ยินเสียงตุบตับตุบตับ มันกินช่วงฝนตกครับผม หน่วยเบ็ดเก่านำ โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ไปลุ้นอีกครับผม มีอาการสองคันแล้วครับ บ่อยู่ อันนี้อีกแล้วครับผม อ๋อ ตีหมดแต่เหยื่อ โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ปลาตีช่วงฝนตกรินเมื่อกี้ครับผม ถิ่มไว้โดนโพด ฝนเซาตกแล้วยังถิ่มไว้ครับผม พอแต่ยินแต่เสียงปลามาดิ้นโปะปะโปะปะหลุดหมด นี่ก็คือกันครับผม โอ้ คืออยู่ คืออยู่ น่าสิเป็นปลาตัวน้อยแหละครับ ที่กินหมดแต่เหยื่อ เหนื่อยใจเหลือเกิน ตรงนี้เหยื่อยังอยู่ครับผม ยังสบายดีเหมือนเดิมนะฮะ เอ้า อันนี้คือมีอาการแบบนี้ โอ้ หลุดอีกแล้วครับผม โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน น่าสิปลาตัวน้อยครับผม มีอาการครับผม มีอาการ เอ้า หลุดแล้ว โอ้โห ดึงหยวบเดียวครับผม โอ้ มีแต่ปลาตัวน้อยอีหลีแหละครับผม ยามเว็น ยังบ่มีแต้มเลยครับผม มีแต่อาการ หลุดสองสามคันครับผม ใส่มีแต่ตัวน้อยแหละครับ ตีหลุดหมด เหยื่อก็ยังอยู่ครับผม ยังเหลืออีกสอง จะหมานให้ไหม ฮะ อีกสองคันก็จะโดเจเดครับผม กันยังครับ เหลืออีกคันหนึ่ง เห็นดึงอยู่ครับ ฮะ ติดปลาหรืออะไร ปลาหรือเหยื่อ เบิ่งคือปลาครับผม อันสุดท้าย ดูเหมือนปลามาก ปลาครับผม ตัวแรก ตัวแรก โอ้ ใส่งามอยู่ ตัวแรกมาแล้วครับผม เอ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ โอ้โห นี่ มาแล้วครับผม ปลาค่อตัวแรก เอ้ย ธรรมดาที่ไหน เอ๊ะ ปลดก่อนครับผม นี่ครับผม ใส่ปลา น่าสิรุ่นนี่แหละครับ รุ่นใส่ผ่าหลังแดดเดียวครับผม ใส่ทอด ผ่าหลังทอด แซ่บนะฮะ รุ่นนี้ ช่วงฝนน่าสิกินคืออยู่ครับผม ได้ยินเสียงโปะปะโปะปะอยู่ แต่หลุดหมดเลยครับผม บ่ได้ยางยาม ไม่ได้เดินดูนะฮะ คานอน <laughs> อากาศสบายคานอน ให้เหยื่อไว้ก่อนครับผม อ๋อ ใจเย็น เหยื่อหลายมื้อแล้วครับผม เริ่มเหย้าแล้ว ตายจะหมดแล้ว เอ้ย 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 นี่ นี่ครับผม แต้มเดียวโคโลครับผม <laughs> หลุดหลายโพด โอ้ ค่านอนแสบครับผม โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน หลุดหมด โอ้ ธรรมดาที่ไหน จั่งใดถ้ายามยามคืนเอาเลยครับผม ถ้าเบิ่ง EP หน้าครับผม ยามคืน ยามเว็นก็น่าสิส่ำนี้แหล้วครับ เก็บของกลับบ้านก่อน แต่เบ็ดก็สิถิ่มไว้นี่แหล้วครับ เดี๋ยว EP หน้าสิจะให้เบิ่งยามคืนครับผม <laughs> อู้ ฮ้อนอีหลีครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาช่องอะนากะดะนำครับผม อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปครับผม สิมาเบิ่งยามคืนอยู่ครับผม เหยื่อยังเหลือหลาย <laughs> สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะฮะ บายบาย อู้ เมื่อย ฮ้อนก็ฮ้อน โอ้ เหนื่อย